ทีนี้เราลองเปลี่ยนมาดูประเด็นทางรัฐธรรมนูญกันบ้างค่ะ ซึ่งอันนี้ก็สำคัญมากๆสำหรับการสอบเหมือนกัน มีประเด็นเรื่องคุณสมบัติต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ โดยเฉพาะสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 10 อันนี้ต้องจำเลยนะคะ มาตรา 98 10 ที่ระบุถึงลักษณะต้องห้ามของคนที่เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุด ว่าทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ในฐานะความผิดที่ระบุไว้นะคะ เช่น เป็นผู้ผลิตนำเข้า ส่งออกหรือผู้ค้า ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าไอ้คำว่าคำพิพากษาอันถึงที่สุดเนี่ย มันหมายรวมถึงคำพิพากษาของศาลต่างประเทศด้วยหรือเปล่าคะ
ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านได้มีคำวินิจฉัยวางบรรทัดฐานไว้แล้วครับ ชัดเจนเลย ในคำวินิจฉัยที่ 62564 ครับ ต้องจำเลขในไว้เลย 62564 เรื่องนี้มีข้อเท็จจริงที่น่าสนใจคือ มีรัฐมนตรีท่านหนึ่งตอนนั้นถูกร้องเรียนว่าขาดคุณสมบัติ เพราะว่าเคยต้องคำพิพากษาของศาลแขวงที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย ในความผิดฐานนำเข้ายาเสพติด คือโดนพิพากษาที่โน่น ก่อนที่จะมาเป็นนักการเมืองในไทย ศาลรัฐธรรมนูญก็เลยต้องมาวินิจฉัยความหมายของถ้อยคำในรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 นี่แหละครับ ว่าที่ว่าเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำความผิดเนี่ย มันคลุมถึงคำพิพากษาศาลต่างประเทศด้วยไหม
แล้วผลออกมาเป็นยังไงคะศาลท่านว่ายังไง
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าคำว่าคำพิพากษาอันถึงที่สุดที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา 98 วงเล็บ 10 เนี่ยนะครับ มีความหมายจำกัดเฉพาะแต่คำพิพากษาของศาลไทยเท่านั้น คือต้องเป็นคำพิพากษาศาลไทยที่ถึงที่สุดแล้วเท่านั้น ไม่ได้หมายความรวมไปถึงคำพิพากษาของศาลต่างประเทศด้วย
เสพติด ตามฐานความผิดที่ระบุไว้ในมาตรา 98/10 เนี่ย ก็ยังไม่ถือว่าเป็นคนที่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญไทยเหรอคะ
ถูกต้องครับ ตามคำวินิจฉัยที่ 62564 นี้เลย แม้ว่าข้อเท็จจริงจะฟังได้ว่า รัฐมนตรีท่านนั้นเคยต้องคำพิพากษาศาลออสเตรเลียจริง ก็ไม่ได้ทำให้ท่านขาดคุณสมบัติการเป็นสสหรือรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98/10 เพราะมันไม่ใช่คำพิพากษาของศาลไทยนั่นเอง จุดนี้สำคัญมากๆนะครับสำหรับเตรียมสอบ ต้องจำทั้งเลขมาตรา คือรัฐธรรมนูญมาตรา 98/10 แล้วก็เลขคำวินิจฉัยคือ 62564 พร้อมกับหลักการที่ว่าคำพิพากษาอันถึงที่สุดในบริบทนี้หมายถึงศาลไทยเท่านั้น
เป็นประเด็นที่ต้องจำแม่น ๆ เลยค่ะ ทั้งเลขมาตราเลขคำวินิจฉัยแล้วก็หลักการนะคะ มาดูกันต่อค่ะ อีกประเด็นหนึ่งอันนี้เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงเลย คือกรณีตามคำวินิจฉัยที่ 22566 ค่ะ อันนี้กกตหรือคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเขายื่นคำร้องไปขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของกกตเอง ในการกำหนดจำนวนสสแบบแบ่งเขตที่แต่ละจังหวัดควรจะมี แล้วก็เรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 216 คือลักษณะคำร้องเนี่ยเหมือนกับว่ากกตเขาอยากให้ศาลช่วยตีความ หรือว่าชี้แนะแนวทางให้ก่อน ก่อนที่กกตจะไปดำเนินการจริง เพราะอาจจะยังไม่แน่ใจข้อกฎหมายหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ กรณีนี้มันเลยทำให้ศาลรัฐธรรมนูญต้องมาอธิบายขอบเขตอำนาจของตัวเอง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 210 วรรค1แล้วก็ 2 ซึ่งมาตรานี้บัญญัติให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจพิจารณาวินิจฉัย ปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจขององค์กรตามรัฐธรรมนูญ อย่างเช่น สภา วุฒิ รัฐสภา ครม หรือองค์กรอิสระอย่างกกตนี้แหละ แต่ว่าประเด็นสำคัญมันอยู่ที่คำว่าปัญหาครับศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าไอ้คำว่าปัญหาที่จะเข้ามาอยู่ในอำนาจพิจารณาของศาลได้เนี่ย มันจะต้องเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วจริง หรือที่เรียกว่า actual controversy
คำว่าปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วจริง หรือ actual controversy เนี่ย ในทางปฏิบัติมันหมายความว่ายังไงคะ
ก็คือมันจะต้องมีข้อโต้แย้งเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ นะครับ หรือมีความขัดแย้งหรือความไม่ชัดเจนในทางปฏิบัติ ที่มันเกิดขึ้นจริงจากการที่องค์กรนั้นๆ เขาได้ใช้อำนาจหน้าที่ของเขาไปแล้ว หรือกำลังจะใช้ แล้วมันเกิดผลกระทบขึ้นมา หรือเกิดข้อสงสัยข้อโต้แย้งกันจริง ๆ ไม่ใช่ว่าศาลมีอำนาจไปให้ความเห็นหรือไปตีความรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายล่วงหน้า ตามคำขอขององค์กรใดองค์กรหนึ่ง คือศาลไม่ใช่ที่ปรึกษากฎหมายนะครับศาลรัฐธรรมนูญจึงไม่มีอำนาจที่จะให้ความเห็นในลักษณะที่เป็น advisory opinion หรือการให้คำปรึกษาล่วงหน้า
เข้าใจแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นในเคสของกกต อันนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็เลยได้ไม่ได้วินิจฉัยตัวเนื้อหาของปัญหาเรื่องแบ่งเขตให้
ถูกต้องครับศาลท่านไม่ได้วินิจฉัยในเนื้อหา แต่ท่านให้คำแนะนำกกตไปว่า ให้กกตเนี่ยดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจของตัวเองไปก่อนเลย ตามความเข้าใจในข้อกฎหมาย และรัฐธรรมนูญที่กกตมีอยู่นั่นแหละ ทีนี้ถ้าหากว่าภายหลังจากที่กกตดำเนินการไปแล้ว มันเกิดปัญหาขึ้นมาจริง ๆ หรือมีข้อโต้แย้งเกิดขึ้น เช่นมีผู้สมัครหรือพรรคการเมืองหรือประชาชนเขาเห็นว่าไอ้การดำเนินการของกกตมันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะ ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ แล้วก็มีการโต้แย้งสิทธิ์กันเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วเนี่ย กรณีแบบนั้นแหละครับ ถึงจะถือว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วจริง ที่สามารถนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญได้ตามมาตรา 210 วงเล็บ 1 หรือ 2 ต่อไป เพราะฉะนั้นหลักสำคัญจากคำวินิจฉัยที่ 225 66 นี้ ก็คือการตีความคำว่าปัญหาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 210 ว่าต้องเป็น actual controversy อันนี้เป็นหลักที่ต้องจำให้ดีครับ
ชัดเจนเลยค่ะว่าอำนาจศาลรัฐธรรมนูญจะเข้ามาได้ก็ต่อเมื่อมีข้อพิพาทหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วเท่านั้นนะคะ ทีนี้มาถึงประเด็นที่ 4 ค่ะ ดูเหมือนจะซับซ้อนแล้วก็มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้กฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ ย้อนหลังในทางที่เป็นคุณ ซึ่งอ้างอิงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 32568 นะคะ จากหน้า 36ถึง38 ในเอกสาร ประเด็นนี้มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงกฎหมายครั้งใหญ่เลยจากพรบยาเสพติดให้โทษ ปี 2522 มาเป็นการใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดปี 2564 ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อ 9 ธันวาคม 2564
ใช่ครับ เรื่องนี้มีข้อเท็จจริงคือ มีจำเลยคนหนึ่ง เขาถูกศาลพิพากษาถึงที่สุดไปแล้ว ให้ลงโทษจำคุกตลอดชีวิต ในความผิดฐานมีเมทแอมเฟตามีน หรือยาบ้าเนี่ยไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย ซึ่งมันเป็นการทำผิดตามพรบยาเสพติดปี 22 มาตรา 15 วรรค 3 2 ประกอบมาตรา 66 วรรค 3 ซึ่งเป็นกฎหมายที่ใช้บังคับตอนที่เขาทำผิดนะครับ
แล้วพอมีประมวลกฎหมายยาเสพติดปี 64 ซึ่งเป็นกฎหมายใหม่ที่มีหลักการ มีบทลงโทษต่างไปจากเดิม โดยเฉพาะที่ว่าโทษโดยรวมมันเบากว่ากฎหมายเก่า แล้วก็มีแนวคิดเน้นบำบัดฟื้นฟูผู้เสพมากขึ้นด้วย จำเลยคนนี้เขาก็เลยมาใช้สิทธิ์ตามกฎหมายใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ จำเลยเขาก็ยื่นคำร้องต่อศาลชั้นต้นที่เคยพิพากษาคดีของเขานะครับ เพื่อขอให้ศาลกำหนดโทษสำหรับความผิดของเขาใหม่ ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดปี 64 ซึ่งเป็นกฎหมายที่ออกมาทีหลังการกระทำผิด แต่ว่ามันเป็นคุณแก่จำเลยมากกว่า อันนี้ก็เป็นไปตามหลักกฎหมายอาญาทั่วไปเลยที่อยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 3 ที่ว่าถ้ากฎหมายที่ใช้ในขณะกระทำความผิดแตกต่างกับกฎหมายที่ใช้ในภายหลังการกระทำความผิด ให้ใช้กฎหมายในส่วนที่เป็นคุณแก่ผู้กระทำความผิดไม่ว่าในทางใด อันนี้คือหลักปอาญามาตรา 3 ที่เราคุ้นเคยกันดี
แต่ดูเหมือนว่ามันมีประเด็นโต้แย้งเกิดขึ้นเกี่ยวกับนิยามศัพท์ในกฎหมายใหม่ จนเรื่องต้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ประเด็นหลักที่เขาโต้แย้งกัน คือนิยามคำว่าจำหน่ายที่กำหนดไว้ในมาตรา1ของประมวลกฎหมายยาเสพติดปี 64 คือมาตรา1เนี่ยเขาให้นิยามว่าจำหน่ายหมายความว่า การขาย จ่าย แจก แลกเปลี่ยน ให้ แล้วก็ที่สำคัญคือ และให้หมายความรวมถึงการมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายด้วย ซึ่งตรงนี้มันต่างจากกฎหมายเก่า คือพรบปี 22 ที่เขาแยกฐานความผิดจำหน่าย กับมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย เป็นคนละฐานกันเลย
การที่กฎหมายใหม่มารวมนิยามแบบนี้ มันมีผลยังไงคะ และทำไมจำเลยถึงโต้แย้งล่ะคะ
คือผลของการรวมนิยามตามประมวลกฎหมายมาตรา1เนี่ยนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นการขายยาไปแล้วหมดเลย หรือขายไปบางส่วน แล้วยังเหลือเก็บไว้อีกบางส่วน หรือแม้แต่มีไว้ในครอบครองเพื่อจะขายแต่ยังไม่ได้ขายเลยก็ตามเนี่ย การกระทำพวกนี้ทั้งหมดจะถือเป็นความผิดฐานจำหน่ายตามประมวลกฎหมายยาเสพติดแค่ฐานเดียวเท่านั้น ซึ่งมันต่างจากกฎหมายเดิมนะ กฎหมายเดิมเนี่ยถ้าคุณขายไปส่วนหนึ่ง แล้วเหลืออีกส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะโดนลงโทษ2กระทงเลย คือกระทงฐานจำหน่ายส่วนที่ขายไป กับกระทงฐานมีไว้เพื่อจำหน่ายในส่วนที่เหลือ ซึ่งโทษมันก็จะหนักขึ้นไปอีก คนร่างกฎหมายใหม่เขาก็เลยรวมฐานความผิดตรงนี้เพื่อแก้ปัญหานี้ แล้วก็เพื่อให้มันเป็นคุณกับผู้กระทำผิดมากขึ้นนะครับ แต่ทีนี้จำเลยในคดีนี้ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเขาถูกฟ้องแล้วก็ถูกตัดสินลงโทษเฉพาะข้อหามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายตามกฎหมายเก่าเท่านั้นนะ เขาก็เลยโต้แย้งว่า การที่ประมวลมาตราหนึ่งให้นิยามคำว่าจำหน่าย ให้มันรวมเอามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายเข้าไปด้วยเนี่ย ในลักษณะที่เป็นผลร้ายกับเขาย้อนหลัง เพราะมันทำให้เขาซึ่งเดิมผิดแค่ฐานมีไว้เพื่อจำหน่ายเนี่ย กลายเป็นต้องมารับผิดในฐานจำหน่ายตามกฎหมายใหม่ ซึ่งจำเลยเขาก็อ้างว่า เอ๊ะ อย่างนี้มันขัดต่อหลักนิติธรรมนะ แล้วก็ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 29 วรรคหนึ่งที่ห้ามใช้กฎหมายอาญาที่มีโทษหนักขึ้นย้อนหลัง บังคับกับการกระทำที่ตอนทำมันยังไม่ผิด หรือผิดแต่น้อยกว่า หรือไม่ต้องรับโทษนะครับ
เป็นข้อโต้แย้งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ฟังดูก็มีเหตุผลเหมือนกันนะคะ แล้วศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยประเด็นนี้ว่ายังไงคะ
ครับศาลรัฐธรรมนูญโดยคำวินิจฉัยที่ 3258 อันนี้ต้องจำเลขอีกแล้วนะครับ 32568 ท่านก็ได้พิจารณาถึงเจตนารมณ์แล้วก็ผลของการบัญญัตินิยามศัพท์อันนี้แล้ว ท่านก็วินิจฉัยว่าการที่ประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตราหนึ่งกำหนดนิยามจำหน่ายให้รวมถึงมีไว้เพื่อจำหน่ายด้วยเนี่ย เมื่อพิจารณาในภาพรวมของประมวลทั้งฉบับเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไปเทียบกับโครงสร้างความผิดและโทษ ตามพรบปี 22 เดิมแล้วเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยว่าบทบัญญัตินี้มีวัตถุประสงค์เพื่อจะแก้ปัญหาความซ้ำซ้อน แล้วก็ความรุนแรงของโทษตามกฎหมายเดิม และทำให้คนที่ทำผิดแบบว่าขายไปส่วนหนึ่งเหลืออีกส่วนหนึ่งเนี่ยต้องรับผิดทางอาญาแค่ฐานเดียว คือฐานจำหน่าย แทนที่จะต้องรับผิดถึง 2 ฐานเหมือนกฎหมายเดิม ซึ่งแบบนี้มันถือว่าเป็นคุณแก่ผู้กระทำความผิดโดยรวมอย่างชัดเจนเลยครับ
อ๋อ ถึงแม้ว่าสำหรับคนที่ถูกจับตอนมีไว้เพื่อจำหน่ายอย่างเดียว ชื่อฐานความผิดมันจะเปลี่ยนไปเป็นจำหน่ายก็ตามศาลก็ยังมองว่าเป็นคุณอยู่ดีเหรอคะ
ใช่ครับศาลท่านมองว่า แม้จะมีการเปลี่ยนชื่อฐานความผิดสำหรับกรณีมีไว้เพื่อจำหน่าย แต่โดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยการรวมฐานความผิดอันเนี้ยเป็นการปรับปรุงกฎหมายให้มันเป็นระบบมากขึ้น แล้วก็เป็นคุณยิ่งขึ้น คือมันลดภาระทางอาญาโดยรวมของผู้กระทำผิดลง เพราะฉะนั้นบทบัญญัติตามมาตราหนึ่งในส่วนนิยามคำว่าจำหน่ายเนี่ย จึงไม่ใช่บทบัญญัติที่ไปกำหนดโทษอาญาให้มันหนักขึ้น หรือไปเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบความผิดในทางที่เป็นผลร้ายแก่ผู้กระทำผิดย้อนหลังแต่อย่างใด มันจึงไม่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 29 วรรคหนึ่งครับ ดังนั้นจำเลยก็ยังคงมีสิทธิ์ที่จะขอให้ศาลกำหนดโทษใหม่ตามประมวลกฎหมายยาเสพติด ซึ่งเป็นกฎหมายใหม่ที่เป็นคุณแก่เขาได้ต่อไป ตามปอาญามาตรา 3 นั่นเองครับ
โอ้โห เป็นคำวินิจฉัยที่อธิบายหลักการสำคัญหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งเรื่องการใช้กฎหมายอาญาที่เป็นคุณย้อนหลังตามปอาญามาตรา 3 หลักการห้ามใช้กฎหมายอาญาเป็นโทษย้อนหลังตามรัฐธรรมนูญมาตรา 29 วรรคหนึ่ง การตีความนิยามศัพท์ในประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตราหนึ่งแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงแนวคิดในการจัดการปัญหายาเสพติดด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ